มาแล้วครับ โอ้โห เชียด Huracan มาบุกงาน เจ ดี เอ็ม ครับ ครับ
ช่วยทางคนหน่อยได้ไหม
โอ้แต่ดู reaction ผู้คนนี่คือแบบ โอ้โห ตอนนี้นะครับก็ระหว่างที่ ผมกำลังถ่ายซุปเปอร์คาร์อยู่นะครับ นึกว่าอยู่ดูไบนะฮะ Aventador นะครับ ฟังเสียงครับ โอ้โห วี สิบสอง นะฮะ วี สิบสอง สองคัน โอ้โห จัดเต็ม โอ้โห โอ้จัดเต็มครับ โอ้โห ก็เพิ่งรู้นะครับว่ามีงาน เจ ดี เอ็ม ด้วยนะครับโอ้โหวันนี้รวมตัวกันเยอะมาก
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นช่วยอธิบายแนะนำตัวกันนิดนึงครับ
ครับแบงค์นะครับ ก็วันนี้ที่จัดงานเนี่ยเป็นครั้งแรกชื่องาน King of เจ ดี เอ็ม นะครับ ก็รถที่เอากลุ่มมาวันนี้เราคัดกลุ่มหูหูมาเลยอย่าง Skyline Supra Evolution Impreza เอ็ม เอส เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด ก็คือจตุรเทพของยุค เก้าสิบ เลย รุ่นหนึ่งประมาณ สี่สิบ คัน
โอ้โห
นะครับ
แล้วก็สี่รุ่นคูณสี่ไปเลยหนึ่งร้อยหกสิบคันประมาณงั้น
ถือว่า ใช่ครับถือว่า เยอะมากนะครับ
ครับ
แล้วก็ทีมงานวันนี้จะเป็นคล้ายๆ หลังจากวิ่ง Midnight ที่ญี่ปุ่นเสร็จวนเข้าตึกจอดรถ ข้างใต้จะเป็นตึกจอดรถอารมณ์ใกล้เคียงกันเลยครับ
อืม
แล้วก็จอดคะรุ่นไป คล้ายๆ ภาคสามโตเกียวดริฟที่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 จอดดูรถ
ภาคสาม
drift อยู่ใน ลานจอดรถข้างล่างอะไรประมาณนั้นแหละครับ
โอ้โห สุดยอดครับ แล้วก็แน่นอนคนนี้
เอาเลย
โอ้โห เงียบเชียวไม่ยอมทักทายเลยครับ
ไม่มีอะไรวันนี้ก็มาสามคันก็มีเอา Supra มา แล้วก็
ครับ
Skyline ก็เอา อาร์ สามสิบกับสามสิบเอ็ดมา
สามสิบสามเอ็ดกับ Supra โอ้โห
ใช่ครับก็ประมาณนี้ครับผม
เอางี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆโหวตดีกว่า อยากดูคันไหนของพี่เฮงเป็นคันถัดไปครับ
แล้วอ่ะ
โหวตกันเลยครับ เพราะว่า อาร์ สามสิบห้าพี่เฮงเนี่ย
นี่ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณนบดีกว่านี่ก็ไม่ใช่เย็นนะยุคเก้าศูนย์เพียบนะ
สวัสดีครับ
ครับ
ชื่อนบครับผม
วันนี้เอาคันไหนมาครับผม
Supra ครับผมสีส้ม
โอ้สีส้มนะครับ
part Top Secret เหมือนเฮียเฮงเลย
นี่ยังร้อนๆเลย
เหมือนกันเลย
ยังร้อนๆอยู่นะ
ครับ
รถเพิ่งได้ร้อนๆมาเลยรถ
โอ้โห
<laughs> ยังไม่หาย
สดๆร้อนๆเลยนะครับ
ครับ
โอ้วันนี้ก็เรียกว่าคือรวมตัวเทพหมดเลย ก็คือน่าจะเป็นงาน เจ ดี เอ็ม ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยว่างั้นได้ไหมครับ
คิด น่าจะใหญ่ที่สุดครับ
ครับ
เพราะว่า
ใหญ่ที่สุดเลย
เอา King ฮะ King of เจ ดี เอ็ม นะฮะ
King of เจ ดี เอ็ม เลย
สุดยอดมากๆเลยครับ
ลองเดินดูรถครับ แล้วก็
ได้เลยครับผม
อาร์ สามสิบ กับ สามสิบเอ็ด ของพี่เฮงเนี่ยผมบอกได้เลยว่าถ้าไม่ไปลงรถที่บ้านแกไม่เห็น เพราะไม่เคยออกงาน เพราะฉะนั้นวันนี้พลาดไม่ได้ครับ
<laughs> ครับผม
ไปดูเลยเลยครับ
อ่าโอเคครับ พี่เองพาทัวร์คันแรกหน่อยครับ
เอาหัวหน้ารออยู่เดี๋ยวเอาลงก่อนเดี๋ยว
เอาเอาลงก่อนนะครับ เอาลงก่อนนะครับ โอ้โห นี่ครับ ลงแล้วครับ
ครับผมวันนี้คันนี้ก็เอา Top Secret มา
Top Secret Supra
Supra ครับผม
ครับผม
ก็เป็น wide body
ครับ
จูนล่าสุดก็หกร้อยกว่าม้า
โอ้โห
ใช่เพราะเทอร์โบจะเล็กหน่อยอันนี้
มันดึงขนาดไหนเนี่ยครับ
ก็ก็จะพูดยากอะเพราะเราดึงเรานั่งรถแรงมา อันนี้ก็เลย
<laughs>
เลยเบาไปเลย
ครับ
ใช่
คือคือเทียบกับ อาร์ สามสิบห้า นี่คือเบากว่าเยอะเลยเหรอครับ
โอ้ยคนละเรื่องเลย
แต่ผมว่าหกร้อยกว่าม้ามันก็ก็หนักอยู่นะครับพี่เอง
มันก็สู้พันกว่าม้าไม่ได้เนาะ
ครับ โอ้โห อันนั้นนี่หนักนะครับหนักครับ
แล้วก็แล้วก็จะมีสามสิบ
ครับ
สามสิบสามเอ็ดนะคันคันนี้
ครับ อันนี้แล้วก็ด้านหลังติดกันเลย
ใช่ใช่ก็จะเป็นยุคยุคแบบแปดศูนย์แล้วอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ครับผม
มีประมาณกี่คันในไทยครับพี่เฮง
โอ้ยอันนี้อันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะก็ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
สามศูนย์เนี่ย ไม่เยอะใช่ไหมครับ
แต่แต่แต่มันไม่มี meeting เราก็ไม่รู้ว่ามีกี่คันนะแต่ก็เห็นเห็นอยู่หลายคันเหมือนกัน
ครับ คือพี่เองนี่มีครบ
ครับผมเกือบครบอะฮะ
เกือบครบ
เออถ้าไม่ครบจริงก็มีสองหนึ่งศูนย์มั้งที่ยังไม่มี
ครับ
แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีใครเล่นกันรถก็หายากด้วย
อืม ครับ ครับ
ครับผม
เนี่ยครับ อันนี้เป็นซูบารุ
ครับ ครับ
ฉายาเขาคือแมวอ้วน
ครับ
แต่แมวอ้วนคันนี้พิเศษก็คือปกติจะเห็นแค่แฮชแบ็กห้าประตู คันนี้เป็นซีดานสี่ประตู
อืม
ไม่กี่คันนับรถในเมืองไทยได้เลย
ครับ
ต่อมาเป็น ยี่สิบสอง บี จี ซี Coupe ก็คือจะเป็น สอง ประตูเหมือนกันแต่ไม่มีโป่ง อันนี้เป็น ยี่สิบสอง บี แล้ว Supra เดิมขนาดนี้
อันนี้คือไม่มีแต่งอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวเดิมๆเลย
อันนี้คือเดิมแบบ เดิมไม่เรื่อเดิมยังไงไม่หาอะไรเดิมกว่านี้ไม่ได้แล้วพวกนี้ก็จะเป็น
ครับ
Supra ทำเต็ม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 แล้ว
ครับ
อีกคันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Wheelside Fortune ครับ ตามมาดูเลย อาร์ เอ็กซ์เซเว่น
โห
Wheelside Fortune
หล่อมาก หล่อมาก หล่อจริงๆครับคันนี้
มาไม่ทันเสียงโคตรลั่นเลย
<laughs>
Wheelside Fortune ครับ
ครับ
หลุดจากในหนังมาเลย Evo แล้วก็มีทุก gen นะครับ Evo สิบ
ครับ
Evo เก้า อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น Spirit R
ครับ
แท้
ครับ
restore แล้ว
อืม
คันนี้เนียนมาก ดูสภาพ
โอ้โห
ตอนนี้เริ่มทยอยมากันสักประมาณ เท่าที่ดูด้วยสายตาน่าจะประมาณสักห้าหกสิบคันแล้ว
ครับ
จริงๆต้องประมาณร้อยหกสิบร้อยหกเจ็ดสิบคัน แต่เดี๋ยวเราจะลงข้างล่างกันละก็คือจะจอดรถ
โอ้โห ครับ
meeting คือเราอยากได้อารมณ์เหมือนญี่ปุ่นพอดีลานจอดรถที่โชดีซีเขาอนุญาตให้ทำได้
ครับ
เพราะว่าก็ต้องเข้าใจว่ารถแต่ละคันเนี่ยเสียงดังพอลงไปเป็นร้อยคันเนี่ยโอ้โหในลานจอดรถเนี่ยมันค่อนข้างจะก้อง ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดี ให้ใช้สถานที่ เราก็เลยถือเป็นกิจกรรมใหม่ในเมืองไทย เพราะยังไม่เคยรวม เจ ดี เอ็ม ที่เยอะขนาดนี้แล้วอยู่ใต้ลานจอดรถ
ขอบคุณมากนะครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Three hours later.
โอเคนะครับ หลังจากที่เราไปพักกินกาแฟกินชานะครับ มาต่อกับรถของพี่กิวนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังก่อนแล้วกันนะฮะ
ได้เลยฮะ
โอเคครับ วี สิบ เอ็น เอ มาแล้วนะฮะ งั้นถึงเวลาที่ไปซัดกันต่อนะครับ
ไปครับพี่เรา
คราวนี้ก็มากับพี่กิวต่อนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พี่กิวก็ขับ Huracan มา
ครับ
แอลพีหกหนึ่งศูนย์
ใช่แล้วครับพี่
สี่ นะครับ เมื่อกี้ตอนนั่งกับพี่หนึ่งรู้เลยครับว่าพี่กิวนี่หนัก หนักแน่นอนครับ พี่หนึ่งพูด
ไม่หนักไม่หนักเราไปเรื่อยๆ
พี่หนึ่งพูดเองเลยบอกว่าเวลาอยู่หัวแถวเนี่ยจะมีพี่กิวเป็นหนึ่งในนั้น
เราต้องคอยดูแลเพื่อนไงเออ
ต้องดูแลเพื่อนฝูงนะครับ โอเคครับ
วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ตรงนั้นครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่กิวจะขับยังไงนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
ขับปกติเลยครับธรรมดาเลย
ปกติปกตินะครับ โอ้โห กระแทกหนักมาก
โอ้โหติดขนาดนี้
กระแทกหนักมาก
จ่อยเลย ติดขนาดนี้จ่อยเลย
โอ้โห มาแล้วครับ โอ้โห shit โอ้โห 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 ของ
เปิด
ของจริงเลย
เปิดปิ๊บ
คล่องมาก
เปิดปั๊บแต่เปลี่ยนเกียร์ไม่ทัน
โอ้โห
เกียร์หนึ่งมันไวมากนะพี่เพราะว่านี่เราวิ่งเราวิ่ง
ไวจริงครับ
Corsa พอเราวิ่ง
ครับ
Corsa แล้วก็จังหวะต่อเกียร์มันจะแบบ
โอ้ย
ไว
รูดกันยาวๆเลยรูดสาย โหย อืม โอ้โห จังหวะนี่คือได้จริงๆ โอ้โห อืม คือยังสงสัยว่ามีจังหวะรูดได้ โอ้โห จังหวะมุดได้ยังไงฮะ โอ้โห Need for Speed ของจริง โอ้โห เฮ้ย
มันมีช่องมันมีช่องพี่เราก็ไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างเงี้ยมันมีช่องเห็นไหมเราก็ไปเรื่อยๆพี่
มันมีช่องด้วยเหรอครับเมื่อกี้ โอ้โห เนี่ยโอ้โห คือถ้ามองในมุมมองทั่วไปนี่คืองงเลยว่าเอ้ยมันมีช่องด้วยเหรอ แล้วพี่กิวมองเห็นได้ มองเห็นได้นะฮะ
นี่เข้าแยกมาแล้วแยกซ้ายมาแล้วพี่
โอ้โห
มันมีช่องมันมีช่องอยู่พี่
มันมีช่องมันมีช่อง โอ้โห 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 โคตรโหดจริงๆนะฮะ โห โคตรโหดจริงๆฮะ พี่กิวมันโคตรโหดอะ โอ้โห
ไอ้ดอกสบ้ายุด้วย
โหดจริงๆฮะ โหดจริงๆ โหดจริงๆโหดจริงๆ
อยู่ข้างหน้า ข้างหน้าพี่
โอ้โห
คอซ่ามันต่อไม่ค่อยมันเลยขอเปลี่ยนสปอร์ตแป๊บนึงนะพี่นะเกียร์มันต่อไม่ค่อย smooth คอซ่า
โห โหดมากครับ โหดมากครับ คือถนนรถเต็มขนาดนี้ยังมุดได้และมุดด้วยความเร็วสูงด้วย โอ้โห
มันมีช่องของมันพี่เราวิ่งแบบ
มันมีช่องครับพี่
ไม่รบกวนใครพี่
โอ้โห มันมีด้วยเหรอเอางี้ครับ คือคือ
นี่เราไม่ได้ไปปาดหน้าใครเลยพี่เห็นไหมล่ะ
จริงครับ คือผมที่ผมถามว่ามีไหม คือมันมีช่องด้วยเหรอครับ แล้วมันก็ คือผมมองไม่เห็นว่ามันมีแต่แบบพี่กิวมองว่ามันมีได้
มันมีมันมี
โอ้โห โคตรบ้า โคตรบ้า ตอนนี้นะครับเราขับ มากับพี่กิวก็คือ Huracan แต่ความฮาคือเดี๋ยวจะไปกลุ่ม
ครับ
เจ ดี เอ็ม นะ โอ้โหเบิ้ลเครื่อง ผมว่า Fast and Furious เลยนะ
นี่ feel แบบ
พี่
Need for Speed เอ้ยไม่ใช่อะไรนะ Fast and Furious อ่าโอ้โห
Need for Speed เอ้ย Fast and Furious Tokyo Drift เลย
เป็นไง
โอ้โห คือใช่เลย
ลงมาคันแรกก็ Paul Walker แล้ว
Paul Walker
Feed your addiction.
เลยครับ
Feed your, feed your, feed your addiction. Hit my body like a drug, let me feed your addiction.
เขาเขางงบอก เฮ้ย มาผิดงานหรือเปล่า นี่นะฮะ โอ้โห แบบจัดเต็มนะครับ โอ้โห
ยอด นี่นี่นี่ทอมมี่ ทอมมี่
โอ้โห ดู feel แบบมัน Fast and Furious เลย Fast and Furious ของจริงเลยนะครับ
นี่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 มิซูอีโวแต่งแบบนี้ฮะ
โอ้โห
แต่งเป็นไอ้ทอมมี่
ครับ
คันนี้คันนี้ทอมมี่คันนี้คาคาอะไรนะ มันจะมีชื่อมันอยู่ทอมมี่ทอมมี่เขาเรียกทอมมี่พี่
ครับ ครับ โอ้โหซูเปอร์สวยนะ
อันนี้อีโววากอนใช่
ครับ
นี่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  S สองศูนย์สอง รถสวยมากครับพี่
โอ้โห นี่คือโคตรแบบ Fast and Furious ในเมืองไทยเลย Tokyo Drift ที่เราเห็น มันอย่างนี้เลย
นี่นี่ครับ อันนี้คือตัวเอ่อ เอส สองศูนย์สอง
ครับ
นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแบบว่า limited
ครับ
นะครับ มันจะไม่มันมันจะไม่ใช่เรียกว่า limited ดิคือในไทยอ่ะลุกเขาเรียกว่าลุกสองศูนย์สอง ตัวนี้เป็นซูบารุตากลม
ครับ ครับ
ครับ คันนี้หายากครับ
ต้องให้พี่กิวอธิบายเลย เจดีเอ็ม
อันนี้ก็เอ็น เอส เอ็กซ์
โอ้ เอ็น เอส เอ็กซ์นี่เรียกว่าหายากมากๆ
นะครับ แล้วก็อันนี้ Evo ครับ โอ้โห วันนี้มาแบบเยอะมาก นี่เรียกว่า Fast and Furious นี่ อาร์ เอ็กซ์เซเว่น
Fast and Furious จริงๆ
นะ
โอ้อันนี้ก็สวยนะครับ อาร์เอ็กซ์เซเว่น
เซเว่น
คันนี้เบอร์
ครับ
โอ้โห
เปิดได้เลยพี่
ขออนุญาตเปิดหน่อยนะครับ โอ้โห ฟังเสียงนะฮะ บอกได้เลยว่าวันนี้จัดเต็มกันแน่นอนครับ สุดครับ โอ้โห
นี่ครับซูป้า อันนี้อาร์สามสาม
ซูเปอร์อีกนะครับ โอ้โห ตัวเทพทั้งนั้นนะฮะ
ครับ
อาร์ สามสาม นี่นะครับ
นี่ครับสามสี่โอ้วันนี้แบบ
โอ้โหสามสี่สวยมาก
วันนี้คือรถแรๆเยอะมากนะฮะ
สวยมาก จริงครับ ซูเปอร์อีก
นี่ตัวซูบารุวากอน
ครับ
นี่ครับ
โอ้โห วันนี้คือบอกตามตรงว่า โอ้โห อาร์ สามห้า ชอบมาก ก็ซิล่าครับ นี่ครับ
นี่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 อันนี้คือเซเว่นแบบเดิมๆนะครับ
เดิมๆเลยนะครับ
นี่แบบเดิมๆเลยฮะ
ครับ ผมบอกได้เลยว่าวันนี้เหมือนเราลงมาป่วนงานเขาเลยนะ <laughs> มีอยู่คันเดียวที่เป็นเป็นแลมโบเลยเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ
มีอยู่คันเดียว ครับ
โอ้โห อันนี้
ตอน
อาร์สามห้า คันนี้ก็สวยมาก โอ้แต่แบบ feel แบบนี้นี่คือมันไม่น่าจะเกิดขึ้นในเมืองไทยใช่ครับแล้วมันเกิดนะครับพี่
ขึ้นในเมืองไทยฮะ ใช่ครับวันนี้เกิดครับพี่
โอ้โหแบบ ชอบเลย feel แบบนี้ นี่นะครับแล้วก็เหมือน มันเป็น reaction อีกอย่างด้วยว่าพอเราขับ Huracan เข้ามา ทุกคนคือสามารถเข้ากันได้หมดทุกคนก็มองกันเราก็มองรถญี่ปุ่นเขาก็มองซูเปอร์คาร์คือทุกคนชอบเหมือนกันนะครับ
ใช่ ใช่ครับเราคือคนชอบรถ
ทุกคนใช่คนชอบรถเหมือนกันหมดเลยครับพี่คิว
เอาใหม่ครับเนี่ยเราวนช่องนี้ฮะ
วนอีกครับวนอีกครับ
โอ้โหนี่ครับ สามสามชุดแต่ง
วี สามสามครับ ครับ โอ้ สวยงามสวยงามครับ
วันนี้เราเป็นแบบรวมเขาเรียกว่างาน เจ ดี เอ็ม
ครับ
นะครับก็จะรวมรถ เจ ดี เอ็ม แบบเยอะมากเอ้ยเหมือนเรา
ใช่ครับ
วิ่งผิดทางพี่แป๊บนึง
<coughs> ครับ โอ้คันนี้ก็สวยครับ โอ้แต่ละคันคือแบบเฮ้ยมันมันดูสนุกมันดูแบบคึกคักดี นี่นะครับ จัดเต็มครับจัดเต็ม reaction ผู้คนนะ งานนี้น่าสนุกมากๆจริงๆนะครับ ตอนกลางวันก็ได้มีโอกาสคุยกับพี่เฮงแล้วรอบหนึ่งตอนนี้พี่คิวก็พามาทัวร์
พาวนนะ
พามาทัวร์นะครับ
ด้วยความชอบล้วนๆนะตอนนี้
แสดงว่าพี่คิวนี่ก็สาย เจ ดี เอ็ม ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
แอบแอบหาอยู่เหมือนกันครับเนี่ย
ครับ
จีบหาตากลมอยู่
ครับแบบคันข้างหน้าเลยอย่างเงี้ยครับ
ใครมี ใช่ใครมีตากลมอยากขายทักเลยนะฮะ
โอ้โหทักพี่คิวได้เลยนะครับ
พร้อม F
โอ้โหพี่คิวบอกพร้อมจัดเลยนะฮะ
ครับ
นี่เราวนดูต่อครับ โหอย่างกับโตเกียวดริฟต์เลยนะฮะถ้ามีการดริฟต์กันผมบอกเลยว่าใช่เลยนะฮะ
ตอนนี้ เจ ดี เอ็ม เขาจะเล่นแบบเดิมๆครับพี่
ครับ
นี่ฮะเอ็ก
นี่นะครับ
ห้า นะฮะ
หัว อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด คันนั้นสวย
รถสวยๆเยอะมากวันนี้คือแบบ
ครับ
คือรถแรๆค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้
ใช่ครับพี่
เนี่ยครับ
โอ้โห
ลุคเดิมลุคเดิมเซเว่นลุคเดิมนี่
จัดเต็มครับ โอ้ชอบเสียงเบิ้ลเครื่องแบบนี้ โอ้โหชอบมาก โอ้โหเอาบ้างนะครับพี่คิว
เอาบ้างเอาบ้างเอาบ้าง
พี่คิวเอาบ้างโอ้โหจัดไปครับ
แล้วแต่ปุ๊บเขาก็จะด่าเราว่าทำไม
อันนี้เดี๋ยวเขาด่าบอกเบิ้ลทำไม
โอเคครับขอโทษครับพี่ครับ
โอ้โห ฝั่งนู้นนะฮะ โอ้ย
นี่ครับ
ชอบมากแบบนี้
นี่ครับ เอ็น เอส เอ็กซ์
โอ้ย
นะนี่คือแบบหายากมากนะครับ
หายากครับ
สามคันนี้ครับ
โอ้
ตอนนี้ราคาขึ้นหมดแล้วนะครับ เอ็น เอส เอ็กซ์
สวยมาก เอ็น เอสเอ็กซ์
มีตัว Type R อยู่ตัวนึง
โอ้โห
Type R จะออกแอร์
แต่ละคันสุดยอด โอ้นี้มีสาวด้วยนะครับ ครับ โอ้ เอ็น เอส เอ็กซ์ แต่ละคันสวยมากจริงๆ
ที่หายากอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้
ครับ
เซเว่นเวลิไซส์นี่คือชุดแต่งเวลิไซส์ครับ
สุดยอดครับ จัดเต็มครับ โหแบบ
แล้วก็คันนี้คันนี้คันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล็งก่อนใช่ป่าวะใช่บียี่สิบสองป่ะ
ครับ ครับพี่
ปุ๊บไหม อ่าอันนี้อันนี้อันนี้คือซูบารุตัว ที ซี นะครับที่แต่งเป็น
ครับ
บี ยี่สิบสอง
โอ้ โอ้แต่ดู reaction ผู้คนนี่คือแบบ ทุกคนต้องหันมามองกันหมดเลยนะครับ
บอกมึงมาผิดงานหรือเปล่า
<laughs> มาผิดงานหรือเปล่านะครับ ทุกคนต้องมองหมดเลยนะฮะว่า คุณมาผิดงานหรือเปล่านะครับ ทุกคนสงสัยนะครับ
ครับ
นี่ครับจัดเต็มจริงๆครับ
โอ้ กรี๊ดมากครับ
โอ้โห มันๆเลยนะครับมันโอ้โห
นี่นี่นี่แต่งเป็นโค้งนี่
ครับ
ไม่ใช่
โอ้ฟังเสียงฝั่งนู้นก็โอ้โหมันจริงๆนะครับ
ฝั่งนู้นฮึมห้ำฮึมห้ำแล้วฮะ
มันจริงๆครับมันจริงๆครับ นี่นะครับ นี่ครับ
ให้ทำบุญหน่อยได้ไหมให้หมาแมว
ทำบุญให้หมาแมวเหรอครับ
ได้เลยครับพี่
โอ้โหพี่กิวบอก
ห้าสิบบาทมาก่อนมีซื้อเพจอยู่แค่นี้
โอ้โห นี่ครับ
ครับครับ
ครับ พี่กิวบอกพร้อมพร้อมจ่ายเลยครับ
ครับพี่ พร้อมจ่ายเลยครับ
โอ้โห ตลอดจริงๆวันนี้คือทุกคนมาโอ้โหแบบ งานสุดยอดครับ ครับ
สีแบบ
โอ้โห reaction ผู้คนนะฮะวันนี้เป็นอะไรที่สุดจริงๆครับ
วันนี้แบบรถแรงๆเยอะมากเลยฮะ
rare เยอะจริงๆนะครับพี่กิว
แรงเยอะครับ
นี่นะครับคือเรา
นี่ครับคือตอนนี้คือเซเว่นเนี่ยเขาจะเล่นกันว่าใครเดิมกว่ากันนะฮะ
โอ้โห ครับ
เนี่ยถ้าเดิมๆจะเป็นแบบทรงประมาณนี้ฮะ
ครับ
คือจะไม่คือเซเว่นเนี่ยเขาจะไม่ทำ V mount แล้วคือตอนนี้คนจะเริ่มไล่เก็บหารถที่ไม่ได้ทำ V mount
ครับพี่
ใช่ผมก็หาอยู่เหมือนกันครับ
โอ้พี่กิวนี่คือเรียกว่าสนใจ
ครับ
เจ ดี เอ็ม หลายรุ่นเหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่พี่
ครับ
เริ่มเริ่มเริ่มศึกษาเราเริ่มศึกษา
บอกได้เลยรู้สึกโชคดีจริงๆที่ได้มางาน เจ ดี เอ็ม วันนี้นะครับคือโอ้รถหลากหลายรูปแบบ feeling แบบนี้เนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นในไทยง่ายๆแน่นอนครับผมดูแต่ละคันนะฮะ โอ้จัดเต็มจริงๆครับ ฟังเสียงครับ โอ้โห มันมาก ยอด มันจริงๆสวยมากครับ สุดยอดจริงๆครับ เสียงลั่นๆกันทั้งนั้นนะครับตรงนี้ โว้โว้โว้ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่กิวมากๆเลยนะครับที่
ครับ ครับพี่
โอ้โหพาไปซัดแล้ววันนี้เรามาบุกงาน เจ ดี เอ็ม ด้วย
ใช่ครับพี่
ครับ
ที่เหลือเดี๋ยวปล่อยพี่เพลงโซโล่ไปก่อน
โอเคจัดไปแน่นอนครับผมพี่กิวฝากช่องครับ
ครับ ครับ ช่องจินอนันต์สินีครับฝากด้วยครับผม
ได้เลยครับผมกด subscribe ได้ตรงนี้เลยครับผมบอกได้เลยว่าพี่กิวจัดเต็มจริงๆครับผม
ได้เลยครับ จัดเต็มจริง ๆ ครับพี่
ครับขอบคุณมากครับพี่กิวครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ